ไปดูคอนเสิร์ตคูมอิงนี่ไปดูคอนเสิร์ตคูมอิง
เอออยากไปเหมือนกันแต่ไปไม่ได้
มีนั่งนานไม่ได้
ได้ถ้านั่งก็เจ็บ
ไม่เป็นไรนะก่อนอื่นคือใส่รองเท้านะคะ อันนี้คือโบซื้อคู่มากับสูนะคะ แต่โบต้องใส่รองเท้าสูเพราะว่าไม่งั้นมันจะกัดโบนะคะ เพราะของสูมันใหญ่กว่า เขานัดเรา4:30ตอนนี้5 โมงแล้ว เรื่องเวลาเขาก็เด็ดเหมือนกันนะคะ และนี่นะคะคือรถที่มารับเรานะคะ เอ้า เขาทำอย่างนี้เขาหยามศักดิ์ศรีของพวกเราเกินไปแล้วนะสุโบว่าเธอควรจะทำอะไรสักอย่างเจาะยางเขา จะเอายังไง
มึงแต่งตัวเหมือนกูเลย
ฉันจะไปเปลี่ยน
ตรงกลางแดงๆมึงเหมือนกูด้วยจริง
จริงปะ โอ๊ย
บอกว่า
ป้าน้อยเอามากินหน่อยค่ะ เอามากินคำหนึ่งไม่มีช้อน
ตะกี้ทุกคนเห็นบาบูยื่นให้มันอะ
ไม่เจ๊ยังไม่ได้ยื่นให้เลยโหคนดูเป็นพยาน
เอาไหมมันบอกมันไม่เอาใครมีความน่า
คุณปฏิเสธไปเหรอ
กินด้วยกัน
นี่นะคะ
อร่อยดี
หมูจากพืชมันจะรีวิวหมูจากพืช
ไม่ต้องรีวิว
หาซื้อของไปกินในรถเพิ่มพลังในการ dance ในคอนเสิร์ตคูมอิง แล้วทุกคนจะอึ้งกับเสบียงผม มาแล้วเสบียงผมมีเฟรนช์ฟรายด้วยนะ เอาเป้าใครสนใจบ้างแดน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 ผมเล่นเหรอครับอ่ะ
โอ้โห ชีส
พี่นินอ่ะให้คำแรกพี่นินอ่ะพี่นินต้องขับรถ โอ้ my god
ร้อน
ร้อนนะสิ
ร้อนสุดอะบอกเลยร้อน
ร้อน ถึงแล้วค่ะคอนเสิร์ตคูมอิง
มาดูคอนเสิร์ตคูมิงเดี๋ยว AirDrop ให้
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ
มาดูคอนเสิร์ตคูมิง
คูมสวัสดีค่ะครูสลา คูมอิงมาแล้ว ผู้ร่วมอุดมการณ์นะคะกะละมังหม้อไหเจ๊ ทำไมต้องเก๊กด้วยอ่ะ ไปเอาบัตรเร็วๆเขาจะปิดประตูแล้ว เขาจะปิดประตูแล้วเร็วๆเย้ปิดยังคะประตู โอเคค่ะ เย้ ปิดยังคะ โอเคเย้ ไปแล้ว
เธอเราซีดอะไรอ่ะ
คูมอิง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  เงามือฉันบางไป
ไม่นึกย้อนเสียใจเลือกกี่ครั้งก็เหมือนเดิม ความรักจะเกิดขึ้นมาแบบไหนอย่างไร
ฉันจะมองดวงดาวบนฟ้าแต่ต้องร้องไห้แสงวันฉันวันจะ หาย